ครับสวัสดีครับ
ตืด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 เลยนะครับ วันนี้มาตัดผมกันนะครับผมโอ้ยขอเสียงหน่อย ไปไม่ได้ก็เลยกลับครับพี่หลงเดินทางกลับแล้วพี่หลง <laughs> พี่หลงถอยพี่หลงไม่สู้พี่หลง
เออ TikTok
พี่หลง
TikTok
พี่หลง
พี่หลงครับ
ไปได้ไหมเนี่ยพี่หลง ทำปากด้วยครับทำปาก
ครับสวัสดีครับ
ตืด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 เลยนะครับ วันนี้มาตัดผมกันนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ตืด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 เลยนะครับ วันนี้มาตัดผมกันนะครับผม ทำปากด้วยครับทำปาก
เก่าโบราณ
ไหนครับ มีไหม เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อยครับ นี่ครับ ที่ตัดผมโบราณนะครับ นี่ครับนี่ครับ ให้เขาดูด้านนี้นี่
เออ
เนี่ย
เห็นไหม
กับหน้าคนโบราณ
คนโบราณ
และที่ตัดผมโบราณ
ครับคนโบราณ
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะทำท่าตัดให้ดู สมมติว่า
ทำท่าตัดให้ดูใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ต้องง้อไฟเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องง้อไฟเลยครับผม
ครับ
นี่แน่นอนมากเลยครับ แน่นอน
ก็ตัดได้ครับตัดข้างบนนี่ก็ได้
อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะครับ ครับ
โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันในชีวิตในการทำไร่ทำ
สวัสดีครับง้อไฟเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องง้อไฟเลยครับผม
ครับ
นี่แน่นอนมากเลยครับ แน่นอน
ก็ตัดได้ครับตัดข้างบนนี่ก็ได้
อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะครับ
เดี๋ยวจะทำท่าตัดให้ดู สมมติว่า
ทำท่าตัดให้ดูใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ต้องง้อไฟเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องง้อไฟเลยครับผม
ครับ
นี่แน่นอนมากเลยครับ แน่นอน
ก็ตัดได้ครับตัดข้างบนนี่ก็ได้
อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะครับ ทำปากด้วยครับทำปาก หลง พี่หลง พี่หลง
พี่หลงครับ
ไปได้ไหมเนี่ยพี่หลงโอ้ยขอเสียงหน่อย ไปไม่ได้ก็เลยกลับครับพี่หลงเดินทางกลับแล้วพี่หลง <laughs> พี่หลงถอยพี่หลงไม่สู้พี่หลง
ครับสวัสดีครับ
ตืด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 เลยนะครับ วันนี้มาตัดผมกันนะครับผม โอ้ยขอเสียงหน่อย ไปไม่ได้ก็เลยกลับครับพี่หลงเดินทางกลับแล้วพี่หลง <laughs> พี่หลงถอยพี่หลงไม่สู้พี่หลง ทำปากด้วยครับทำปาก